ตลาดนัดคลองถมนะครับท่านผู้ชม นู่น อันนี้หน้าปากซอยนะครับ โอ้
มันเน้นไปของพวกรัสเซีย
รัสเซียใช่ป่ะ
อเมริกาก็มีบ้าง
กันยุคใหญ่เลยแหละครับถ้ามาเห็นแบบนี้นะครับนะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่รับชมช่องของผมนะครับคลิปนี้ เราใครพามาเที่ยวที่คลองถมนะครับโหวันนี้คนเยอะมากเลยนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ เดี๋ยว จะพาทุกคนเที่ยวชมอยู่ที่ตลาดคลองถมเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ คนก็เยอะนะครับ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยว
จะเป็นตุ๊กตานะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ พาทุกคนเดินเข้ามาข้างในนะครับ ส่วนมากจะเป็นของเล่นเด็กทั้งนั้นเลยนะครับที่ตลาดแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินเข้าไปโซนนี้นะครับ นี่คนเยอะอยู่นะครับ ส่วนมากก็จะขายของพวกเป็นของเล่นเด็กนะครับเยอะที่สุดเลย นะ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับอยู่ที่คลองถมเอง หลักๆก็คือเป็นของเล่นเด็กทั้งนั้นเลยนะครับ ดู
อันนี้เป็นรุ่นหนึ่ง
ผมก็จะพาทุกคนอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ดู เพราะว่ารอบมืดๆนี่ก็จะมีคนมาหลายไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหม ก็ใช่ก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับพี่น้องที่ตลาดคลองถมนะครับ โอ้โหถูกใจเด็กๆเลยนะครับ ถูกใจเด็กๆเลยของเล่นเด็กเยอะแยะเลยครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ โอ้โหกระติกน้ำสวยๆทั้งนั้นเลยครับดูข้างในร้านเยอะแยะไปหมดเลย ดูพี่น้อง สวยๆทั้งนั้นเลย บรรยากาศยังบ่ทันได้ค่ำนะพี่น้องเอ้ย ที่คลองถมนะครับเออพอดีผมมาก็ประมาณ เกือบจะหกโมงนะครับตอนนี้บรรยากาศ ประมาณหกโมงนิดๆนะครับแต่ว่ายังไม่มืดนะครับเนี่ย ของ ตุ๊กตา มีหลายอย่างให้เลือก ดูเลือกซื้อได้เลยนะครับ พาพี่น้องย่างกลางถนนเลยครับ วันเสาร์นี้รอบเย็นๆนี้จะออกมาตั้ง ข้างถนนเลยนะครับ แต่ว่าของเล่นเด็กนี่เยอะมากเลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นร้านโทรศัพท์มือถือนะครับ หน้าถนนใหญ่ แต่ว่าสายสิพาพี่น้องมารอดูตามข้างถนนใหญ่เลยนะครับ เออ เลาะชมรอบนอกนะครับข้างฟุตบาทเนาะว่ามีอะไรขายบ้าง แต่ว่าคนก็เยอะนะครับ คึกคักมากเลยนะครับข้าง เอ่อข้างริมฟุตบาทนะครับจะมี ของหลายอย่างเลยนะครับเป็นเสื้อผงเสื้อผ้าแผ่นซีดีเป็น นาฬิกานะครับ เหมือนกับว่าเป็น ของมือสองผสมกับของมือหนึ่งนะครับผสมกัน มีแว่นมี นาฬิกา หลายอย่างนะครับมีรองเท้าด้วยเนาะอันนี้รอบนอก แต่ถ้าเป็นรอบข้างในนี่ก็คือเป็นของเล่นเด็กทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยอันนี้ก็เป็นของเล่นเด็กเหมือนเด็กเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้มาที่ตลาดนัดคลองถมนะครับวันเสาร์นะครับ วันเสาร์นี่เขาจะ คนจะเยอะนะครับ เป็นตลาดตอนกลางคืนนะครับ จะวางขายตาม ข้างถนนเลยนะครับ บรรยากาศล่าสุดก็จะเป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง
หนึ่งร้อยค่ะ ถ้าอย่างเงี้ยร้อยห้าสิบ
ก็คือตลาดนี้หลักๆก็คือจะเป็นพวกของเล่นเด็กนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับกล้อง โอ้โห อันนี้เป็น เอฟ สิบหก หรือเปล่าวะเนี่ย อันนี้ของเล่นเด็กนะครับ
งานพวกนี้มันไม่ยอมมันไม่ทำ เอฟ สิบหก มา
เนอะ
มันเน้นไปของพวกรัสเซีย
รัสเซียใช่ป่ะ
อเมริกาก็มีบ้าง
เอ่อเด็กๆที่มานี้ถูกใจกันยกใหญ่เลยแหละครับถ้ามาเห็นแบบนี้เนาะครับโอ้โหสุดยอด นี่คือของเล่นเด็ก ที่มีหลายอย่างให้เลือก ดูนะครับ ร้านเพิ่งจะมาลงเป็นจุดเป็นจุดนะครับถ้าประมาณดึกๆกว่านี้ก็จะ แน่นกว่านี้นะครับคนแล้วก็ของขายนะครับ คิดว่าน่าจะเยอะเลยแหละครับ ตอนนี้ผมก็เดินออกมาข้างนอกแล้วนะครับ เอ่อสำหรับคลิปนี้ผมก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องพ้อกันคลิปใหม่กับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมช่องของผมนะครับ ไปแล้วครับ